แตงโมลายแตงโมอ่อน ดูขั้วอย่างเดียวครั้งก่อนดูขั้วอย่างเดียวขั้วตั้งๆเขาจะตั้งแบบนี้แต่นี้ขั้วเขาโค้งแล้ว แต่โคนก็ยังจะใหญ่อยู่แต่ลาย ตรงนี้เขาจะเป็นลายเขียวเข้มเลย เหมือนกับออกสีดำๆเข้มต่างจากอันนี้คือ ที่เนื้อเขาจะแก่เนื้อเขาจะแดงลูกนี้เสียงจะแน่นมาก เราจะมาผ่าดูกันลูกนี้ลายเขาจะเป็นเขียวเข้มอยู่ ตรงนี้เขียวเขียวอ่อนแล้ว ตรง ลายระหว่างข้างๆสีเขียวเข้มเนี่ยก็จะออกจางๆแล้วแต่นี่ก็ยังเขียวเข้มอยู่ ต่างกันมากสองลูกนี้ ระหว่างแตงอ่อนและแตงแก่ เดี๋ยวเราจะมาผ่าชำแหละดูกัน ดูลายนี่จะเข้มดำเลยตรงนี้จะเป็นเขียว เขียวอ่อนใบตอง ดูเราจะมาชำแหละกัน ดูสิ แน่น แน่นมากโอ้โหแดงแปรด นี่ ผลประกอบการของคนคัดแตงแจ๋วมาก <laughs> ต่อไปพ่อค้าแตงนี่สงสัยจะไปคัดแตงขายได้แล้วเนี่ย ดูเนื้อสวยงามมาก นี่แหละคือแตงอ่อน ดูลายตรงนี้เขายังจะไม่แตกเขาจะเป็นสีเข้มดำเลยข้างๆนี้จะเป็นเขียวใบตองออก เขียวใบตอง เขียวเข้มหม่นๆหมองๆแต่นี่แตงแก่ จะเป็นออกลายเขาจะแตกออกเป็นสีจางและสีเขียวเขาจะออกเป็น ออกขาวเหลืองเลยออกเขียวเหลือง นี่คือแตงแก่ ผ่าลูกนี้ดูอีกลูกหนึ่ง ลายเหมือนกัน สีเขียวเขียวเข้มเลยตรงนี้ก็เป็นสีเขียวมนๆชำแหละดูกัน ไม่ต่างกัน สวยงามมากเนื้อ คัดโยนขึ้นรถไปพอให้หมดสวน นี่ครับแตงอ่อนเอาไปเลี้ยงปลา ช้างกินได้หรือเปล่าช้างก็น่าจะอร่อยนะแต่ปลาก็ชอบมาก ครับแตงอ่อน ต้องมีสถานที่ที่ชำแหละแตงอ่อน นี่ แป๊บ ปลาและน้องห่านนี่ชอบมาก เดี๋ยวห่านก็ลงมากินมาช่วยกันชำแหละ สีสวยมากหมดหลายโลอยู่ชุดนี้แตงอ่อนได้มาติดรถมาเยอะอยู่ ผ่าไปเกือบ10 ลูกแล้วตอนนี้ ขอบคุณมากครับทุกคน